สวัสดีพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ในอีหยัง <laughs> บินบินพี่น้องเอ้ย ข่อยมาจากเฮ็ดงานเมื่อยๆข่อยมาเห็นบิลข่อยขาข่อยอ่อน <laughs> มาวันที่ยี่สิบข่อยก็จ่ายไปสองพันสาม สองพัน สองพันสองร้อยกว่าเกือบสองพันสาม เห็นบ่ เราได้บิลมาแล้วก็มาวางไว้โต๊ะข่อยให้ข่อยจ่าย ข่อยก็งึดอยู่ดอกว่าอั่นเราเอาเงินไปใช้เบิด จ่ายซุเดือนเด้พี่น้องจ่ายจั่งซี้บ่แม่นเฉพาะสองบิลนี่เด้มีมาตลอดเรื่อยๆมีสองพันสาม เก้าพัน เก้าพันอันเอาอันนี้เก้าร้อย เก้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าหยังดอกกระจิกกระจอกพี่น้องมาตลอดเดือนรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณห้าพันกว่า ห้าพันกว่าโครน รวมเบ็ดเสร็จ ข่อยเห็นแล้วข่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเงินเดือนเราก็หลายกว่าข่อย งานเราก็บ่เฮ็ดเพราะเราเป็นคนป่วยถาวรแต่ว่าเขาก็ยังมีเงินเดือนกินเนาะเรามีมีหลายกว่าข่อย หากแต่ว่า ไปใส่เบิดซั่นเด้ ยามอันเขาบอกว่าเฒ่าเอ้ยเจ้าก็จ่ายแหน่แม่นหยัง ข่อยต้องนั่นข่อยต้องนี่เห็นบ่โอ้ยข่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อย <laughs> ผัวพวกเจ้าเป็นบ่ มันก็มันก็นั่นอยู่ดอกเนาะพี่น้องว่าอันผัวเมียซอยกันน่ะก็ซอยกันซอยกัน ข่อยเราอันจ่ายมาตลอดเด้สองสามปีมานี่จ่าย ข่อยน่ะเฮ็ดงานช่วงซัมเมอร์เนี่ยข่อยถึงขายของข่อยถึงเฮ็ดงานประจำเด้ เมื่อยเมื่อยก็ให้เราไปซอยน้อยเดียวให้หั่นไก่หั่นหยังน้อยเดียวจ่มโอ้ยเมื่อยจั่งซั้นซี้ข่อยก็ ก็เลยอั่นตัดปัญหาบ่ให้เพิ่นซอย เดี๋ยวเขามาเด้อพี่น้องบ่ให้ก็เขามากินน้ำค่ะแต่ว่าบ่บอกเด้ว่าอันจ่ายบิลได้เด้อก็บ่ว่าเด้ ข่อยน่ะมันเป็นอันเธอถ้าข่อยมีน่ะข่อยจ่ายข่อยก็เลยเราก็เลยอัน เราก็เลยจั่งซี้ล่ะเอามาวางไว้วางไว้บ่บอกหยัง ข่อยอั่นขี้คร้านมีปัญหาเนาะก็บ่ถามว่าหยังลางเทื่อก็อันนั้นอยู่อันจะอัน ถามอยู่ว่าเงินเจ้าไปไสเบิดเราก็จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะขออ้างนั่นอ้างนี่จั่งซี้นะ วางแผนกลับไปอยู่ไทยกันเนาะ ก็เว้ากันว่าเราต้องมีบ้านเด้อต้องมีรถเด้ออย่างน้อยก็อาจสิเป็นรถมือสองก็ยังดีจั่งซี้นะ อัน ข่อยว่าข่อยสิเก็บเงินอันสร้างบ้านเด้ออันค่าใช้จ่ายอยู่นี่เจ้ารับผิดชอบได้บ่ยามคุยกันนะ ตอนเว้ากันก็ได้ได้ได้เด้อพี่น้องก็ว่าจั่งซี้ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ จักจะเอาเงินไสมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะจ่ายเบิดซุทุงซุทาง นั่นล่ะผัวหมู่เจ้าเป็นบ่ <laughs> มันเป็นญ้อนเราอั่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากอั่น เถียงกันหั้นนะเรื่องเงินเนาะก็เลยว่าเออเรามีเราก็อยากจ่ายซี้นะ แต่ว่าเอาจ่ายจ่ายหลายเราก็เมื่อยเนาะเมื่อย หาก็เมื่อยไปแรงแล้ว ได้ที่อั่นเก็บเงินไว้อยู่ไทยอยู่หยังอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ขอมาจ่มให้ฟังเท่านี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปกันเด้อไปกันเด้อสวัสดีจ้า